สบายดีพี่น้องหมดสุขสุขคนเด้อมานี่ พบพ้อกันทาง YouTube พี่น้อง มานี่พาพี่น้องมา เบิ่งท้องนาแล้วก็มายามโต่งพี่น้อง หลังจากเขาพรรษาเนี่ยมัน หายนากันไปโดนเนาะพี่น้องหลังจาก เขานาเวียกดำไห้ดำนา อามาพบพ่อมันนี่สิพาพี่น้องไปเบิ่ง ยามโต่งพี่น้องสิได้หยังเป็นปลาเป็นกุ้งบ่ หรือว่าหอยเชอรี่ อุปสรรคในนาเขาพี่น้อง หลังจากฝนตกเช้าใหม่ๆเนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝน วันเขาพรรษาก็ผ่านไปแล้ว เข้าสู่หน้านาเลยพี่น้องฮอดยามลงตอนลงเลเลย พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศการยามโต่งแหละ ฮอดฤดูกาลมันแล้วอาไปเบิ่งนำกันพี่น้องไปเบิ่งด่างแรกเนาะ ไปเบิ่งห่าง ด่างแรกแหกมานพี่น้อง อุปกรณ์ ทางสี ทำสิได้คือคึดอยู่บ่ พาย คืนนี่ก็ฝนตกครับบ่แห้งก็ได้ พอดีบรรยากาศชุ่มๆ เป็น นี่แต่ผักบกน้องก็ได้พี่น้อง ผักบกลาย เอาบัวมาปลูกบ่เนาะมันจังสิคัก ผักบงก็บ่ค่อยมีประโยชน์ปานใด ส่วนน้อย เด้ฮอดแล้วพี่น้อง โอเค คืนหมดไปจ้ะ อืมไปเบิ่งนำกันพี่น้องไปลงไปเบิ่ง ได้ข้ามออกไป อืม เบิ่งใกล้ๆมันมีหยังมัน ว้ายไปซิวตายไปแล้วพี่น้อง ได้อยู่ได้อยู่ นี่ไปซิวน้อยโอ้ยขาดหมดเลยพี่น้อง โอ้กระปูกัดพี่น้อง ตาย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  กระปูครบพี่น้องได้น้อยหนึ่งนี่ อืมเห็น ตัวตายนะมันก็มีมันลงแต่คืนนี่พี่น้อง อืมกระปูเห็ดแล้ว เออ ไปยามเมืองดังต่อไปพี่น้องที่ได้ยัง ดังนี่ก็ได้ปลาซิวกับกุ้งอยู่พอได้กินอยู่ดิ อ่ะไปเบิ่งดัง ดังหน้าไป เบิ่งดังต่อไปบัด โอ้บ่ค่อยมันน้องเอ้ย ดัง หอยเชอรี่ลายพี่น้องดังนี่ อ้าย โอ้ดังขวกๆอยู่เนาะ อ้าโธ่ โอ้หอยเชอรี่ มีแต่หอยเชอรี่เออ ตัวนี้มีแต่หอยเชอรี่ ก็จะมีพวกแมงกะเต่าพี่น้องปลาข้อน้อย กระปู ว้ายน้อย ไปเลยกระปู ค่อยมานไปได้พี่น้องบ่ทันได้ฮอดฤดูคักปานใดเนาะ ยังอีกอย่างหนึ่งจะไปเบิ่งนำกันอีกพี่น้อง อย่างสุดท้ายแล้วบัด นี่สองคู่แล้วมัน ก็เป็นกำลังสิขึ้น เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอีกด่าง ที่สามพี่น้อง ด่างสุดท้ายแล้วบาดนี้ได้ก็ได้บ่ได้แล้วก็เบิด เอาไง เสียงจก เสียงนำต้นยังจอกๆ อืมมิดชะม้อยพี่น้อง คันยังมีก็จะมีแต่หอยเชอรี่นี่ ลงอยู่บ่ อ้ายแต่หอยเชอรี่ตัวใหญ่พี่น้อง อ่ะเบิ่งกัน ประมาณไปเลย ด่างนี่แห้งขี้ไล่ เด็ดแต่หอยเชอรี่ น้อยเดียวพี่น้อง โอ้ยเนาะ เบิ่งเข้าก็มีแต่หญ้าพี่น้องตกลงมันเป็นเขาเริ่มเป็นหญ้ากันเนี่ย เต็มเลย หญ้าหญ้าลายกว่าเขาได้เบิ่ง สงสัยเนาะสงสัยหญ้าลายกว่าเขา ไปเบิ่งยอดกันรวมยอดบาน เบิ่งรวมยอดพี่น้อง รวมยอดว่าสิได้หยังเกิดขึ้น อากาศแจ่มใสหลังจากฝนตกเช้า ก็สิประมาณนี้ หอยเชอรี่ก็ได้ทั้งน้อยนึงได้รวมกันเนาะ อืม สุดยอดไปเลย สดๆต้มจำเจียว อาหารบ้านนาเฮา เดี๋ยวสิไปกั้นเอาตัวนี้ ลิ้นเอาเลือกเนาะพี่น้อง กุ้งกับซิว อ่าดีอ่าไปเบิ่งนำกัน สรุปเลยพี่น้องสรุปแล้ว ได้ซ้ำนี่เลยมันนี่ ปลาซิวพี่น้อง บ่หลายๆได้พอได้หมกพี่น้อง กุ้มคาบหนึ่ง หมกปลาซิวใส่กุ้งเอ่อปลาคดน้อย แมงกะเต่าพี่น้อง ถือว่าเรียบร้อย <laughs> บัวมานพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มันก็ ปลาซิวมันยัง ฤดูไข่ฤดูแพร่พันธุ์อยู่พี่น้องยังบ่ทันได้หลายเนาะมันยังบ่หลาย ปลาคอก็ยังน้อย อันตัวนี้แม่นไอ้ กั้ง นี่บ่แม่นอันกั้งป่าเด้พี่น้อง กั้งหอยเชอรี่แบบบ่ให้ออกไปกินข้าวนะพี่น้อง เฮาเฮาก็สิ สกัดมันมามันแพร่หลายมันก็กัดเข้าพี่น้องถือว่าปลอดภัยพี่น้องนี่แหละวิธีที่ดีที่สุดเนาะ เนี่ยมันก็สิลางอันมันก็สิขึ้นไข่แน่อันนั้นเราก็เก็บ ส่วนน้อยถ้าเราปล่อยออกไปกินนี่เกลี้ยงเลยเด้อพี่น้องเอ้ย หอยเชอรี่ ถ้าหน้าไผบ่ทันได้เจอหอยเชอรี่นี่ คือสิบ่เข้าใจพี่น้อง นี่ก็ถือว่าธรรมดานี่เรากั้นหลังจากน้ำขึ้นแล้วมันก็ สิขึ้นมาลอยอยู่ตามแยงนี่พี่น้อง นี่ หอยเชอรี่เราก็เก็บเราก็ค่อยเก็บไปเดี๋ยวมันเราก็เบิดเองมัน มันสิฟูขึ้นตามข้างน้ำ แต่ว่าหมอขามไปบ่ได้ครับ ก็บางบางตัวมันก็สิไต่ขามแยงก็ได้อยู่ก็แต่ว่า มันเป็นส่วนน้อยเนาะถือว่า บ่สามารถทำลายถ้าเฮาอั่นเขาเฮากายเดือนหนึงมันก็บ่กัดหอยเชอรี่เนาะ หอยเชอรี่นี่มันก็กินข้าวระยะข้าว สามสิบห้าวันลงมาเนาะยะข้าวยังอ่อนก็มันสิกัดได้ แต่บัดนี้ถ้าเป็นข้าวแก่มันก็สิ กัดใบแก่ใบหยังมันหรือว่าพืชพันธุ์หยังต่างๆพี่น้องมันก็กินมันบ่อึดอาหารการกินแต่ว่ามันก็ บ่กินข้าวเฮา แต่ว่าอยู่นำกันได้เนาะกับหอยเชอรี่แต่ว่าอย่าให้มันแพร่เกินไปพี่น้อง อันตรายเนาะหอยเชอรี่บ่เข้าไผออกไผเนาะมันกินทุกอย่างที่ขวางหน้า คลิปนี้สิได้อำลาพาจากเลยพี่น้องพบกันคลิปใหม่เด้อพี่น้อง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไป คลิปต่อไปพี่น้องพบพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีพี่น้อง